ผมเห็นแล้วครับ ผมก็แสดงความยินดี เรามาแสดงความยินดีให้กัน พี่ “เก่ง ลายพราง” ก็คือพี่ชายผม ก็แสดงความยินดีกับพี่เขาด้วย แล้วก็น้อง อดีต อดีตคนที่เคยเป็นแฟนผมด้วยนะครับ น้องนุ๊กนิกด้วย ผมเริ่มต้นใหม่แล้วครับ เริ่มต้นใหม่ดีกว่าเดิมแล้วครับ ผมเชื่อว่าแฟนคนนี้จะเป็นคนที่ฮีลใจผมที่สุด เปิดตัวหน่อย ก็เปิดอยู่นี่ครับ
ทำเอาโซเชียลฮือฮาหนักมากค่ะหลัง “เก่ง ลายพราง” ได้รับอิสรภาพกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวเพียงไม่กี่วัน ล่าสุดค่ะเปิดตัวสาวใหม่ที่ทำเอาชาวเน็ตร้องเอ๊ะ อยากตามใส่ใจและสงสัยจับโป๊ะแรงเวอร์ ว่าสาวคนใหม่ที่ว่านี้ดูหน้าตาคุ้นๆคล้ายดีเจสาวคนดัง คนรักของ “แป้งฝุ่น” ที่เคยไปออกรายการโหนกระแสปมชินแสหรือเปล่าก่อนวงในขยี้แรงถามจากปากเจ้าตัวและล่าสุดค่ะ “แป้งฝุ่น” เองก็ออกมาเคลื่อนไหวเคลียร์ใจกลางโซเชียลแล้วค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องชาวบ้านคืองานของชาวเน็ตที่คอยตามใส่ใจยิ่งกว่าคนในครอบครัวเพราะล่าสุดค่ะ หลังจากที่ “เก่ง ลายพราง” หรือนายจิรายุยิ้มอำไพได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำหลังถูกดำเนินคดีในข้อหาฐานความผิดประกาศโฆษณาและชักชวนให้ผู้อื่นเขาเล่นพนันออนไลน์โดยไม่ได้รับอนุญาตและถูกสั่งจำคุกนาน สิบ เดือน สี่สิบ วัน ซึ่งได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมีเพื่อนพี่น้องคนสนิทและคนในครอบครัวมารอต้อนรับทันทีที่ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำค่ะ “เก่ง ลายพราง” ได้ก้มกราบเท้าแม่พร้อมกับสวมกอดลูกสาวด้วยความดีใจ แต่ล่าสุดค่ะที่ทำเอาหลายคนจับตาเมื่อมีภาพและคลิปของ “เก่ง ลายพราง” กับสาวสวยเซ็กซี่ที่ดูสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษ และแล้วทุกคนก็ถึงบางอ้อทันทีค่ะ เมื่อแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเฟิร์นวรรณภาออกมาอัดคลิปแซวแรง หลังจากที่ “เก่ง ลายพราง” นัดทานข้าวแต่ที่พีคไปกว่านั้นค่ะ เพราะว่าการนัดทานข้าวรอบนี้เจ้าตัวบอกกับทางเฟิร์นว่าจะเปิดตัวเมีย โดยเฟิร์นเนี่ยเล่าว่าพี่เก่งเขานัดเฟิร์นไปกินข้าว พี่เก่งเนี่ยเขาเพิ่งออกมาได้ สองสาม วัน ล่าสุดบอกว่าเฟิร์นเราไปกินข้าวกัน พอดีพี่จะเปิดตัวเมีย ฉันนี่อยู่ด้านนอกเป็นโสดมา สี่ห้า ปีละ พี่เก่งออกมาสองวัน กลับค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปขอของดีสักหน่อย
วันนี้นะคะ พี่เก่งก็นัดเฟิร์นไปกินข้าว นัดไปกินข้าว ทุกคนรู้ไหมพี่เก่งออกมาได้ประมาณสองวันเนาะสองสามวัน ล่าสุดบอกว่าเฟิร์นเราไปกินข้าวกัน พอดีพี่จะเปิดตัวเมียพะนะ เปิดตัวเมีย ฉันอยู่ด้านนอกมา เป็นโสดมาสี่ห้าปีแล้ว พี่เก่งออกมาสองวัน กราบค่ะ เดี๋ยววันนี้จะต้องไปขอ อ่าเขาเรียกว่าไปขอของดีหน่อยว่ายังไง
ใช่
เนาะ เดี๋ยวไปหาพี่เก่งก่อนเดี๋ยวเจอกัน
หลังจากนั้นค่ะทางเฟิร์นวรรณภายังได้ลงคลิป “เก่ง ลายพราง” กับสาวสวยข้างกายพร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่าพี่เก่งออกมาได้สองวันเปิดตัวแล้ว โดยในคลิปค่ะเฟิร์นแซว “เก่ง ลายพราง” ว่าตอนแรกบอกฉันว่าจะเปิดตัวเขา ฉันบอกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเปิด ทางเก่งเองก็บอกว่าอะไรเนี่ย ทางเฟิร์นก็บอกอีกว่าถามน้องเขาหรือยังจะเปิดตัวน่ะ ทางเก่งก็ตอบกลับว่าเขาเขิน ทางเฟิร์นก็ขยี้ต่อทันทีค่ะว่าเขินหรอไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย เจอกันเมื่อไหร่จีบกันก่อนที่จะติดใช่ไหม อ๋อไม่ใช่
แฟน
เดี๋ยวรู้เรื่องอาหารนะมัน
ตอนแรกบอกฉันว่าจะเปิดตัวเขาอ่ะ ฉันบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดว่ะ
อะไรเนี่ย
ถามน้องเขาหรือยังจะเปิดตัวเขาน่ะ
เขาเขิน
เขาเขินเหรอ เขินเหรอ อุ้ยไม่ต้องเขิน ไม่ต้องอาย เจอกันเมื่อไหร่อ่ะ เจอกันเมื่อไหร่อ่ะ ป่วยยังไงอยู่ในคุก อ๋อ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  อันนี้จีบกันก่อนที่จะติดใช่ไหม ไม่ใช่อ๋อ
เจจะไปซักเขาทำไม
สั่งอาหาร
<laughs>
งานนี้ค่ะชาวเน็ตตามมามุงใส่ใจกันไม่พักเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเพราะสาวข้างกายของ “เก่ง ลายพราง” ดูหน้าคุ้นๆคล้ายกับดีเจนุกนิกแฟนสาวของ “แป้งฝุ่น” ค่ะ ดีเจนุกนิกเปล่าครับหน้าเหมือนแฟนเก่า “แป้งฝุ่น” เลยเอาเวลาไหนไปจีบกันคะหน้าคุ้นๆนะเหมือนอดีตแฟนใครว่าด้านของ “แป้งฝุ่น” ค่ะก็ออกมาเปิดใจกลางไลฟ์หลังจากที่มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถามกันรัวๆว่าเห็นหรือยังโดยทาง “แป้งฝุ่น” เองก็ได้ตอบกลางไลฟ์ทันทีค่ะว่าผมเห็นแล้วผมก็แสดงความยินดีวันนี้ที่ไลฟ์สดนี้ก็คือเรามาแสดงความยินดีให้กันกับทางพี่ “เก่ง ลายพราง” ก็คือพี่ชายผมถามว่าสนิทไหมก็ไม่ได้สนิทมากมายอะไรเจอกันที่งานก็พูดคุยกันตามปกติร่วมงานกันก็แสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยและอดีตคนที่เคยเป็นแฟนผมด้วยอย่างน้องนุกนิกด้วยครับนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทาง “แป้งฝุ่น” เองก็ยังเปิดเผยอีกค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นใหม่แล้วดีกว่าเดิมด้วยดีกว่ามากๆผมเชื่อว่าแฟนคนนี้จะเป็นคนที่ฮิวใจผมสุดๆตั้งแต่ที่ผมเคยคุยมาจากนั้นชาวเน็ตเองก็บอกกับทาง “แป้งฝุ่น” ค่ะว่าเปิดตัวหน่อยทาง “แป้งฝุ่น” ก็ตอบกลับว่าก็เปิดอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นใครคุณผู้ชมลองไปดูกันนะคะ
หลายคนก็ยังมาบอกว่าเห็นหรือยังเห็นหรือยังผมผมเห็นแล้วครับ ผมเห็นแล้ว ผมก็แสดงความยินดี วันเนี้ย ที่ไลฟ์สดเนี้ยก็คือ เรามาแสดงความยินดีให้กัน นะครับพี่ “เก่ง ลายพราง” ก็คือพี่ชายผม ถามว่าพี่ชายอ่าสนิทไหมพี่เก่งก็เคย อ่าถามว่าสนิทก็ไม่ได้สนิทมากมายอะไรแต่เจอที่งานอะไรคุย กันปกติ นะครับก็สนิทสนมกันดีก็นั่นแหละ ร่วมงานกันอะอินฟูอะเนาะ นะครับ ก็แสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยแล้วก็น้อง อดีต อดีตคนที่เคยเป็นแฟนผมด้วยนะครับน้องนุ๊กนิกด้วย เริ่มต้นใหม่ผมเริ่มต้นใหม่แล้วครับเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเดิมแล้วครับ เดิมดีกว่ามากๆถามว่าแฟนคนนี้ ผมเชื่อว่าแฟนคนนี้จะเป็นคนที่ฮีลใจผมที่สุด ตั้งแต่ที่ผม ตั้งแต่ที่ผมเคยคุยหรือ เอาจริงนะ เปิดตัวหน่อยก็เปิดอยู่นี่ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมคะหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยถ้ายังจำกันได้ดีดีเจดุกนิกสาวสวยเซ็กซี่คนนี้เคยคบหาดูใจกับทางแป้งฝุ่นปายุทธเป็นที่รู้จักในฐานะยูทูบเบอร์และศิลปิน content creator ค่ะก่อนที่จะห่างหายกันไปเพราะว่าทางฝั่งของดีเจนุกนิกไปมีความสัมพันธ์กับทางอาจารย์อ๊อดตี่ลี่ฮวงจุ้ยที่เป็นประเด็นดังก่อนหน้านี้ค่ะหลังจากที่นุกนิกเลิกกับแป้งฝุ่นหันไปคบอาจารย์อ๊อดตี่ลี่ฮวงจุ้ยชีวิตนุกนิกเนี่ยก็เหมือนจะดีแต่กลับแย่ยิ่งกว่าเดิมค่ะเพราะมาทราบภายหลังค่ะว่าอาจารย์อ๊อดมีครอบครัวอยู่แล้วจึงจะตีตัวออกห่างแต่ก็ถูกอาจารย์อ๊อดกักขังหน่วงเหนี่ยวจนนุกนิกต้องขอความช่วยเหลือจากทางแป้งฝุ่นซึ่งแป้งฝุ่นเองก็ช่วยนุกนิกออกมาได้ค่ะแต่แล้วนุกนิกก็ใจอ่อนกลับไปหาอาจารย์อ๊อดเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยขอโอกาสในการปรับปรุงตัวกลับไปรอบนี้นุกนิกเจอเรื่องราวหนักกว่าเดิมค่ะจนสุดท้ายต้องขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลังจนได้มาออกรายการโหนกระแสซึ่งเป็นการเผชิญหน้ากันอีกครั้งระหว่างนุกนิกและแป้งฝุ่นค่ะซึ่งสีหน้าแล้วก็แววตาของแป้งฝุ่นในตอนนั้นเนี่ยพร้อมที่จะร้องไห้ตลอดเวลาจนพี่หนุ่มกรรชัยถึงกับออกปากแซวกลางรายการเลยค่ะว่าอย่าร้องทนไหวไหมทางแป้งฝุ่นเองก็ตอบว่าหนักกว่านี้ก็ทนมาแล้วโดยในตอนนั้นค่ะขณะที่นุกนิกเนี่ยกำลังเล่าจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเธอกับหมอดูดังคนนั้นแต่ดูเหมือนว่าจะมีหนึ่งคนที่กระอักกระอ่วนใจที่สุดนั่นก็คือแป้งฝุ่นอดีตคนรักของเธอที่มาร่วมรายการแล้วก็นั่งอยู่ข้างๆจนถึงขั้นที่พี่หนุ่มกรรชัยเอ่ยปากถามกลางรายการค่ะว่าไหวไหมซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่าทนไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่ที่ฟังได้ทนได้เพราะทนกว่านี้ก็ทนมาแล้วยังไหวครับทางด้านของแป้งฝุ่นอดีตแฟนหนุ่มของนุกนิกค่ะก็ได้เปิดเผยถึงความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงค่ะว่าในตอนนั้นตนไม่ได้ประกาศเลิกแต่ก็หนีออกจากบ้านไปเพราะว่ามีปากเสียงกันเป็นช่วงที่ห่างกันแต่ก็ไม่ได้จะเลิกลาแต่ผู้หญิงจะคิดว่าเลิกลาแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่เราก็ยังมีเยื่อใยอยู่หวังว่าจะกลับมาแต่ปรากฏว่าเขารู้จักกับทางคนนี้ก่อนวันนี้แข็งแรงขึ้นเรื่องมันผ่านมานานแล้วแต่สิ่งที่ออกมาเพราะว่าเป็นห่วงและยังรักเขาเพราะเขาเองก็พยายามที่จะติดต่อตนแต่ติดต่อไม่ได้เพราะโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับตัวเขาตลอดเวลา หลายครั้งที่พยายามติดต่อมาหาและอยากจะหนีออกมาแต่ออกมาไม่ได้เพราะมีคนติดตามที่เรียกว่าเป็นบอดี้การ์ดเขาตามรังควานตามติดตัวเขาตลอดช่วงนั้นที่ตนป่วยเมื่อเดือนที่แล้วเขาก็มาดูแลได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วเขาก็เล่าทุกอย่างให้ฟังว่าเขาไม่สบายใจตนก็เข้าใจว่าเขาลำบากเขาเองก็ขอโทษตนซึ่งตนก็ไม่ได้โกรธเขาก็บอกว่าอยากจะกลับมาขณะที่พี่หนุ่มกรรชัยเองค่ะเปิดโอกาสให้แป้งฝุ่นได้ชี้แจงหลังจากที่ชาวเน็ตค่ะแห่ถามว่ามานั่งในรายการวันนี้เนี่ยเพื่ออะไรเจ้าตัวก็ตอบว่าถ้าถามว่ามานั่งทำไมก็มานั่งเป็นเพื่อนมาเป็นพยานเพราะนุกนิกไม่เหลือใครเพื่อนที่เข้าหาเขาก็เห็นแค่ผลประโยชน์เห็นเขาเป็นตัวเงินตัวทองส่วนอาจารย์อ๊อดก็ใช้เงินหวานเพื่อนเขาให้ผ่านนุกนิกกลับไปที่มาวันนี้เพราะมาเป็นเพื่อนมาให้กำลังใจเขาทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยก็อธิบายเพิ่มเติมแล้วก็บอกว่าเคยมีกรณีแบบนี้หลายเคสที่เลิกกันไปพอ hurt จากแฟนใหม่ก็กลับไปหาแฟนเก่าพอปกป้องเขาได้และถามกลับไปที่แป้งฝุ่นค่ะว่าวันนี้จะกลับไปคบกับเขาไหมทางแป้งฝุ่นก็บอกว่ามันต้องใช้เวลามันเป็นเรื่องของอนาคตไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกไหมเพราะเคยให้โอกาสหลายรอบแล้วเหมือนกันด้านนุกนิกหันไปพูดกับอดีตคนรักค่ะว่าหนูอยากจะขอโทษพี่แป้งเป็นห่วงความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ยินและได้ฟังมาหรือรับรู้หนูขอโทษที่ทำให้เป็นแบบนี้ขอโทษนะพร้อมกับเอามือไปตบที่ไหล่ของฝ่ายชายด้วยค่ะจากนั้นค่ะทางแป้งฝุ่นก็ถึงกับน้ำตาซึมแต่ก็พยายามกั้นตัวเองไม่ให้ร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรจะอวยพรแต่อยากจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาไปผมไม่เคยมีใครเลยไม่เคยคุยกับใครเลยถ้าวันหนึ่งผมได้กลับไปคบกับเขาผมจะไม่โฟกัสเรื่องที่ผ่านมาผมรู้ว่าเขาก็หนักผมรู้นิสัยเขาดีว่าเขาก็โดนหนักถ้าเป็นคนอื่นผมเชื่อนะครับไม่เอามึงหาเมียใหม่เถอะหนุ่มกรรชัยก็บอกกลางรายการว่าตอนนี้ทุกคนก็พูดแบบนั้นหมดเขาก็บอกว่าแป้งอย่ากลับไปนะทุกคนเนี่ยพูดแบบนั้นหมดเลยจากนั้นแป้งฝุ่นก็หันกลับไปถามทางพี่หนุ่มกรรชัยค่ะว่าถ้าสมมติว่าเป็นพี่พี่จะกลับไปหาเขาไหมเคสแบบนี้หนุ่มกรรชัยก็ตอบแบบตรงไปตรงมาค่ะว่าไม่กลับแป้งฝุ่นก็บอกอีกว่าถ้าไม่กลับแล้วเขาจะอยู่กับใครหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าถ้าถามพี่มันคงไม่เหมือนกันพี่เป็นคนถ้าเกิดว่าเขาทรยศนอกใจเราพี่ก็ไปเลยแต่อันนี้เขาก็ไม่ได้นอกใจแต่มันก็ก้ำกึ่งนะเพราะคุณเลิกกันไปแล้วสองเดือนเขาถึงได้ไปมีคนอื่นของพี่ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ก็อาจจะกลับนะเพราะว่าตอนที่คบกันเขาก็ไม่ได้หนีเราถูกไหมเขาเลิกกันก่อนเขาถึงไปมีคนอื่น
แต่วันแรกที่เขาไปผมไม่เคยมีใครเลย
นะฟังได้ไหม
ฟังได้ครับ
ฟังได้นะ
ฟังได้
ทนได้นะ
ทน ทนกว่านี้ก็ทนมาแล้วครับ
ทนวันนี้ทนมาแล้วจะร้องไหม
ใช่ครับ ไม่แน่ครับ
ครั้งนี้คุณจะกลับไปคบกับเขาไหม
วันนี้หนูก็อยากอยู่กับเขา
เป็นพี่พี่เอาไหมครับ
เอาตรงเลยป่ะไม่กลับ
ไม่กลับแล้วเขาเขาจะอยู่กับใครอะครับคำว่ารักคำเดียวครับ
อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้เนี่ยทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปเติบโตต่างคนต่าง move on กันไปแล้วค่ะแต่งานนี้ไม่รู้ค่ะว่าการเปิดตัวครั้งนี้จะเป็นความรักครั้งใหม่ของเก่งลายพรางจริงๆหรือเป็นแค่คอนเทนต์หรือไม่ก็ต้องรอดูไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ